สำหรับคนชอบทานผัดกะเพราส่วนใหญ่ต้องขอแบบเผ็ดๆคั่วแห้งๆใส่ใบกะเพราเยอะๆไม่ต้องใส่ถั่วฝักยาวหอมหัวใหญ่หรืออะไรมาเพิ่มราดข้าวสวยร้อนๆกับไข่ดาวเยิ้มๆอีกสัก2ฟองขนาดหนุ่มหล่อเกาหลีอย่างคันแลนยังติดใจไปเที่ยวไหนต้องสั่งว่าแล้วไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยครับไปครับ ส่วนผสมของผัดกะเพราหมูสับไข่ดาวจานเดียวนะครับมีหมูสับใบกะเพราพริกกระเทียมตำหยาบๆน้ำตาลทรายซอสหอยนางรมพริกไทยป่นน้ำปลาไข่ไก่ เรามาเริ่มกันที่ดาวไข่กันก่อนเลย ตั้งกระทะให้ร้อนครับแล้วก็ใส่น้ำมัน น้ำมันนี้ใส่พอประมาณครับถ้าเราใส่เยอะนี่เวลาดาวแล้วมันจะไม่สวยนะครับ ตอกไข่ใส่ถ้วยแบบนี้จะง่ายนะครับ ใช้ไฟกลางๆครับเราจะดาวแบบไข่แดงไม่สุกนะครับไข่ขาวกรอบไข่แดงไม่สุกพอน้ำมันร้อนได้ที่ก็ใส่ไข่ครับวิธีใส่ก็คือให้เราหยอดไข่ขาวลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ไข่แดงตามลงไปครับ ดาวไข่เสร็จแล้วก็ให้เราตักน้ำมันออกนะครับเหลือไว้นิดหน่อยพอที่จะผัด ใส่พริกกับกระเทียม ช่วงนี้ใช้ไฟกลางค่อนไปอ่อนก่อนนะครับในช่วงผัดพริกกับกระเทียม ผัดให้พริกนี้กลิ่นหอมกลิ่นฉุนก่อน พอได้กลิ่นฉุนก็ใส่หมูครับ นี่จะคั่วแห้งๆนะครับ เหตุผลที่ได้ทำเมนูนี้นะครับขอนอกเรื่องนิดหน่อย พอดีผมนี่เป็นแฟนคลับของช่อง Cullen HateBerry นะครับ หลายคนก็คงจะติดตามอยู่นะครับ คือผมดูมานานแล้วครับดูตั้งแต่แกยังไม่ดังนะครับ ทีนี้เวลาไปไหนนี่เขาจะชอบสั่งผัดกะเพราไข่ดาวนะครับ กะเพราหมูสับเผ็ดๆไข่ดาวไม่สุก2ฟองประมาณนี้ครับเขาจะสั่งแบบแทบทุกคลิปอะครับถ้าไปเจอร้านตามสั่งร้านอาหารครับ พอไปดูคลิปเก่าๆแกก็บางคลิปเจอ สั่งผัดกะเพราเงี้ยเราก็อยากกินตามครับ ก็เลยแบบขอจัดซะหน่อยแบบเผ็ดๆไข่ดาวไม่สุก ปรุงรสครับน้ำปลา ซอสหอย ใครจะใส่น้ำปลาหรือใส่ซอสฝาเขียวซีอิ๊วขาวก็ตามชอบเลยครับน้ำตาลนิดนึงครับ พริกไทยป่นเพิ่มความเผ็ดร้อนนิดหน่อยหอมด้วย ช่วงนี้ก็เร่งไฟเป็นกลางค่อนไปแรงเลยครับ เป็นช่วงท้ายแล้วครับ อันนี้ผัดแห้งๆนะครับ กลางค่อนไปแรงเลยนะครับ ใส่ใบกะเพราครับใบกะเพราเยอะๆเลยครับ นี่ครับผัดแบบแห้งๆครับ แห้งๆหอมๆพอได้กลิ่นกะเพราก็ปิดแก๊สได้เลย เสร็จเรียบร้อยครับไปจัดเสิร์ฟราดข้าวกันเลยครับ กะเพราหมูสับเผ็ดๆไข่ดาวไม่สุกครับเสิร์ฟพร้อมพริกน้ำปลาเดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันครับ ขอชิมผัดกะเพราก่อนนะครับ รสชาติกลมกล่อมจี๊ดจ๊าดมากครับ เผ็ด เผ็ดจี๊ดจ๊าด ไข่ดาวครับ ไม่ธรรมดา พริกน้ำปลาอร่อยมาก สูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับโอ้ยเผ็ด ถ้าชอบก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ